ก็ใส่อั่น
เข้ามาบ่ได้บ่ให้เข้ามาแล้ว
ใกล้ได้ส่งงานแล้วนะครับผมนี่ ทีมงานช่างแบงค์ติดตั้ง สามวันเต็มๆครับผมนี่วันนี้ อยู่ในขั้นตอนเก็บสีแล้วนะครับ สวยๆฉ่ำๆเลย นี่สายมือจะเป็นเอ่อเคาน์เตอร์บาร์นะครับผมไว้นั่งกินกาแฟ นะครับผมนี่ ช่างสีกำลังเก็บสีอยู่นะครับผมเดี๋ยวมาดูภายในนะครับในห้อง แวบนี่ครับผม สวยๆเลยมาพร้อมกับฝ้าหลุมนะครับ นี่ติดตั้งระบบไฟให้เรียบร้อย มาพร้อมกับหน้าต่างยาวๆครับผมเปิดรับลมได้สบาย แล้วก็บุภายในให้ห้องดูสว่างขึ้นนะครับ ดูพื้นครับเงาเงาฉ่ำๆแล้วครับผมนี่ครับผม นี่อันนี้ห้องที่หนึ่งนะครับผม นี่ห้องที่สองไม่น่าเข้าได้ ทาสีเรียบร้อยนี่เป็นม้านั่งนะครับผมฝั่งนี้ดูลูกค้าทำเป็นโคกหนองนานะครับผม สวยๆนี่ดูฝ้าครับฝ้าไม้ สวยๆแล้วนะครับผมนี่เป็นไม้ระแนงเป็นไม้เก่าทั้งหลังเลย นะครับผมนี่ ครับผมฝ้าสวยๆเลย นี่ตอนนี้ช่างกำลังทาสีอยู่รอบสุดท้าย อืม สีที่เราใช้ใช้เป็นสีเบเยอร์นะครับนี่ สีเบเยอร์เลย มาตรฐานแน่นอนครับผม นี่ด้านหลังจะเป็นเอ่อครัวพอดีเดินไปไม่ได้ทาสีแล้วขวามือจะเป็นห้องน้ำนะครับผมนี่เป็นครัวสวยๆเลยนะครับผมนี่มีซิงค์ให้เป็นบานกระทุ้งแล้วก็มีบันไดลงด้านหลังนะครับ สวยๆนี่พอดีทาสีแล้วนะครับผมนี่จะประมาณนี้เดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ นี่หลังนี้เราเราจะยกพื้นสูงบันไดสามขั้นนะครับ บันไดสามขั้นเลยครับผม เสาสี่ต้นด้านหน้านี่จัดไม้มะค่าเลยนะครับผมสวยๆเลย นี่ไม้มะค่าสี่ต้นเลยนะครับผมนี่ลูกค้าบอกว่าชอบตรงเคาน์เตอร์บาร์นี่แหละ ครับนั่งกินกาแฟ กินข้าวอะไรได้ในหน้าบ้านนะครับผมสวยๆเลยเดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับ นี่ นี่ส่วนส่วนตีนเสาเราใส่ยึดเป็นเหล็กฉากให้นะครับผมนี่ ทุกเสาเลยเรายึดเป็นเหล็กฉากแบบนี้ให้เลยแข็งแรงแน่นอนครับผม นี่สวยๆ นี่พาดูรอบๆนะครับ คอนเซปต์ของเราคือมันจะเป็นหน้าต่างยาวนะครับผมเวลาเปิดอ่ะคือรับลมได้สบายแน่นอนเราใส่เป็นสามบานเลยต่อช่องนะครับผม นี่สวยๆด้านหลังนี่ ด้านหลังครับผมมีบันได แล้วประตูกันสัตว์เลี้ยงด้านหลังนะครับผมนี่พอดีเมื่อกี้เดินมาไม่ได้มาดูฝั่งนี้นี่ตรงข้างหน้านี่จะเป็นห้องน้ำนะครับผมห้องน้ำนี่จะเปิด เข้าทางห้องนอน ด้วยก็ได้แล้วก็เปิดฝั่งนี้ก็ได้ทำเป็นสองประตูแล้วก็มาพร้อมกับซิงค์ ล้างจานนะครับผมสวยๆ ตรงระแนงนี้จะเป็นบานกระทุ้งคือกระทุ้งออกไปได้เวลาล้างจงล้างจานเงี้ยสาดน้ำออกข้างหลังได้ นี่พาดูรอบๆนะครับ ดูครับผมทาสีเสร็จแล้วก็จะเงาเงาฉ่ำๆหน่อยนะครับผมนี่ ร้านของเราคือลงสีรวมรอบนี้ด้วยก็ หกรอบเลยนะหกเที่ยวเลยนี่ช่ำๆเลยนะครับผมนี่ จัดให้เลยช่างแบงค์จัดให้ครับผม ถ้าไม่เงานี่ไม่ใช่จากร้านช่างแบงค์นะครับ นี่ช่างแบงค์ลงให้เงาๆเลยสวยๆ นี่ ระเบียงนี่จะยาวเลยนะครับนี่ยาวเจ็ดเมตรห้าสิบเลยนะครับระเบียงนี่ มีที่นั่งยาวแล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ นะครับดูงานไม้นะครับผม นี่ดูครับผมพวกพื้นนี่จะเงาเลยครับผมเงาฉ่ำๆเลย นี่งานช่างแบงค์นะครับผมก็จะประมาณนี้ นะครับผมนี่ นี่ อันนี้คือเจ้าของร้านนะครับโอ้เจ้าของบ้าน เอฟ ซี ครับผม นี่ ครับสวยๆหลังนี้ก็ยังไง ฝากผลงานช่างแบงค์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับผมนี่ร้านเล็กๆร้านชัยวัฒน์เฟอร์นิเจอร์นำทีมโดยช่างแบงค์นะครับผม นี่ ครับผมโอเคช่างแบงค์สวัสดีครับ
ตอนที่ยังไม่ได้ทาสีอะไรสีไม้มันสวยมากเลยครับก็
ยัง